สวัสดีครับ วันนี้กับผมนักศึกษา WORRAMAIT KOSITPAIBOON รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้าหนึ่ง จะมาอธิบายการทำงานของ Client Server ทั้งแบบ TCP และ UDP นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูโค้ดของทางฝั่งดูโค้ดของทางฝั่ง TCP ก่อน โดยทางฝั่ง TCP นะครับ เราจะมีโค้ดเขียนในภาษา JavaScript เป็นของ Server และ Client นะครับ Server นะครับ เราจะมีการบอก host บอก port หลังจากนั้นก็จะมีบอกว่าเมื่อทำการรันโค้ดปุ๊บให้เริ่มพิมพ์ข้อความบอกว่า server listening on host อะไร port อะไรนะครับ เราจะมาลองรัน เราจะมองเราจะลองมารันกันดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอเรารันเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามีการบอกว่าเซิร์ฟเวอร์กำลังฟังที่ host นี้ port นี้นะครับ ทีนี้มาดูโค้ดฝั่ง Client บ้างครับ ทางฝั่ง Client นะครับ ก็จะมีการสั่งบอกว่าเมื่อทำการรันปุ๊บก็เลยให้เชื่อมต่อเลยด้วยการบอกว่า console log บอกว่าเชื่อมต่อไปยัง host ใด port ใดหลังจากนั้นก็ส่งเขียนข้อความไปว่า I am WORRAMAIT KOSITPAIBOON หลังจากนั้นนะครับก็จะสั่งให้ส่ง Data ตามไปเลยทันทีครับ ก็จะมีการบอกว่า Data นี่คือเป็น Data แล้วก็มี Data นี้นี้ส่งเข้าไปหา หลังจากนั้นก็ปิด Client Socket ไปเลยครับ ก็มีสั่ง Client Destroy หลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีการส่งข้อความยืนยันอีกทีนึงครับว่า connection close ทีนี้กลับไปดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์กันบ้างครับว่าเซิร์ฟเวอร์จะถูกสั่งงานให้ปฏิบัติยังไง เมื่อมีข้อความส่งเมื่อมีการเชื่อมต่อหรืออะไรขึ้นมา เรามีการสั่งให้สร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นนะครับ มีฟังก์ชัน sock แล้วก็จะมีคนหลังจากนั้นพอมีการเชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะบอกว่า connected แล้วก็บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งมาที่เชื่อมต่อมี address อะไรและ port อะไรนะครับ แล้วพอมีการเชื่อมมีการเปิดใช้ sock ปุ๊บก็จะมีการบอกว่านี่ข้อมูลที่ส่งมาคือข้อเป็น address จากอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรและ data ที่ส่งมาคืออะไร แล้วก็จะมีการส่งให้ส่งข้อความตอบกลับไปทาง sock นั้นก็คือ ส่งข้อความทวนซ้ำออกไปว่าข้อความที่คุณส่งมาเนี่ยคือ you said แล้วก็เป็นข้อข้อความจากที่ฝั่ง client ส่งมา แล้วก็เพื่อทวนกลับไปครับผม ทีนี้ก็จะเป็นการปิดปิดตัวของตัวของ client ขอขออภัยครับปิดตัว client นะครับ ก็จะมีการสั่งบอกว่านี่ครับเราปิดตัว close ตัว remote access แล้วก็ remote port ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาลองดูเพื่อให้เห็นการทำงานมากขึ้นนะครับ เราจะมาลองดูเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสั่ง run node client js นะครับ ขออนุญาตพิมพ์แป๊บนึงนะครับ พอเรารันตัว client js นะครับ มันก็จะมีการบอกว่า connect ไปยัง ที่ host host นี้พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็จะมี Data บอกว่าคุณกล่าวไปว่าออกขออภัยครับ ข้อข้อมูลเป็นข้อมูลเก่านะ I am Chuck Norris ผมลืมเซฟก็เลยเป็นข้อความเก่าอยู่ แล้วก็จะมีบอกว่าการเชื่อมต่อได้ปิดแล้วนะครับ ทีนี้ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีการบอกว่า connected อ่าก็จะมีการบอกมาว่า host ใดพอร์ตใดนะครับ จากที่ไปเชื่อมต่อ แล้วก็มี Data คือจะบอกว่า host อะไร แล้วก็มีข้อความส่งมาว่า listener ก็คือ I am Chuck Norris นะครับหลังจากนั้นก็บอกว่า close ก็คืออ่าเป็นหนึ่งเป็นพอร์ตเขออภัยครับเป็น host นี้พอร์ตนี้ทำการ close เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ถัดไปเราจะเปลี่ยนจาก TCP ไป U ไปดู UDP นะครับ นี่เป็นโค้ดของเซิร์ฟเวอร์กับของ Client ของ UDP ครับผม แล้วเราก็จะมีการเห็นว่าเรามีการเตรียมต่างๆนะครับ โดยการทำของ UDP จะง่ายกว่าครับ ก็คือพอมี พอมีการเชื่อมพอมีการขออภัยครับ พอมีการเชื่อมต่อใดๆปุ๊บ Client ก็จะทำการส่งข้อความไปแบบส่งข้อความไปแบบตรงๆเลยไปทางไปหา localhost แล้วก็พอมีการส่งทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะมีการ close ตัว client โดยอัตโนมัติเลยครับ ส่วนทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือจะมีการเปิดรอเอาไว้ แล้วก็มาดูว่าข้อความเมื่อไหร่จะส่งข้อความมา พอได้รับว่าข้อความมีส่งมาก็จะทำการ log ออกมาว่าได้อะไรจากทางเซิร์ฟเวอร์บ้างครับ แต่ก่อนทั้งหมดที่ทั้งหมดเกิดขึ้นก็จะมีการสั่งให้เซิร์ฟเวอร์ไป bind ไปยัง bind ตั้งค่าให้รับฟังไปทางตัวพอร์ตหนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันดีกว่าครับว่าทางปฏิบัติจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะทำการรันเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนนะครับ จะได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการรับรอรับฟังจากทางพอร์ตนี้มาว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้เราจะมารัน Client บ้างครับ พอเรารัน Client จะได้ว่า Client ก็จะส่งข้อความไปหาทางนี้ ตรงนี้ก็จะมีการขึ้นคำเตือนมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่เข้าใจหรอก แต่พอทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับมันก็จะได้ข้อความว่าว่าเซิร์ฟเวอร์จะบอกว่าได้เป็นไบต์บางตัวมาจากทางพอร์ตทางขออภัยครับจากทาง host นี้แล้วก็พอร์ตนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังวันนี้สวัสดีครับ